กราบสวัสดีดักท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับ ก็อยู่ผมรายการเบียร์เกมเมอร์วันนี้พี่จะพามาดู map แต่งงานหรือว่าโหมดแต่งงานนะครับ ที่จะเข้ามาพรุ่งนี้นะครับ อัปเดตตอนเวลา ห้าโมงเช้าถึงสองทุ่มนะครับ นะครับผมถ้าพี่พูดผิดอะไรไปก็ต้องขออภัยทุกคนนะครับ และตรงนี้นะครับว่า พรุ่งนี้ Free Fire จะอัปเดตโหมดแต่งงานเข้ามา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ ไม่เกรียนครับพี่พูดจริงนะครับผมขอแค่เพียงน้องๆทำตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งนะครับถ้าคลิปใครไม่แจ้งเตือนก็ กดไมค์นะครับทุกคน ก็อย่าไปดูคลิปโหมดแต่งงานที่จะเข้ามาวันพรุ่งนี้กันเลยนะครับว่า มีกิจกรรมอะไรเข้ามาเยอะมากๆมันมีหลายอย่างนะครับที่เข้ามาไม่ได้เฉพาะ โหมดแต่งงานนะอย่าไปดูกัน